จ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆวันนี้ทดลองเครื่องใหม่นะคะเครื่องใหม่ เนาะ ซักผ้าไว้เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี เข้าสวน นี่ที่ยายมาปลูกโอ๊ยลืมเอาในตู้เย็นมาเดี๋ยวไปเอามามาปลูกอีกเว้ยซื้อมา วันนั้น เอาไปทำก๋วยจั๊บเกือบหมดแล้วเอารากมันไปใส่น้ำซุป แทนแท้นี่เพื่อนๆนี่ผักเยอะจากเยอรมันนะคะ อันนี้ไอ้ กะหล่ำ หัวโคราบีนะคะ ส่วนอันนู้น กะหล่ำดาวผักเคลแล้วก็เอ่อ อะไรเนาะอีกอันหนึ่งอะ <coughs> จำไม่ได้เว้ย อันนี้ไม่ขึ้นอะมันอันนี้อะไรวะ เออไม่ขึ้น อันนั้นน่าจะเป็นผักเคล ดูเรดิสยายโอ้ยายพรทำสวนเสร็จแล้วว่าจะเอาเรดิสไปปลูกที่บ้านยายพรยังไม่ได้เอาไปเลย เนาะ ดูเยอะแยะไปหมด มัน ไม่ได้ผลเราก็เก็บยอดมันไปกินได้พวกนี้ <laughs> เก็บยอด นะ ตรงไหนเนาะยายเพาะไอ้ผักอันนี้น่าจะเป็นผักกาดเขียว ผักกาดเขียวมาเพาะด้วย <coughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วนี่พรวดพราดพรืบมาแล้วนี่ฟักแมวอยู่ในร่มเออชอบร่มนี่นะชอบร่ม นะ ส่วนอันนี้ยังไม่ขึ้นเลยนี่ ยายรอดูอันนี้ก่อนถ้ามันขึ้นดียายจะ เอาไปปลูกนี่ เนาะ นี่จะถอนผักนี่ปลูกก็ ร้อนอีกแล้วนี่ ไม่ทันได้ปลูกเลย นี่ผักชี ไม่เฉพาะอีกผักชี นะ ไม่เฉพาะเป็นช่วงนั้นผักชีลาว อันนั้นสลัด เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูสุกินี่ นี่สุกินี่เพื่อนๆขึ้นแล้วขึ้นแล้ว นี่ด้วย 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 เห็นไหม ลูกมะระยังไม่ได้เอารางมาใส่ให้เขาเลยนี่ มะระขี้นกมันขึ้นเองนะคะ เดี๋ยวยายขอรดน้ำก่อน เปิดน้ำทิ้งไว้ขอรดน้ำผักก่อนเด้อ ยาย <coughs> ยายหว่านสลัดไว้ตรงนี้อีกแปลงหนึ่ง ว่าสลัดแฟนยายกินเยอะเนาะ ปกติก็กินไม่หมดหรอกแต่ว่า กลัวอันที่เราเพาะอันแรกมันแก่เนาะก็เลยเอาวันนี้ ไว้กินรอบต่อไป วันนี้ วันนี้สายแล้ว เข้ามาแป๊บๆเดี๋ยวก็ได้เวลาทำกับข้าวแล้ว เราจะถอนคะน้าไปปลูก เอาคะน้าก่อน ผักกาดขาวเดี๋ยวค่อยเอาวันหลัง เอาต้นใหญ่ ใหญ่ขอถอนก่อนนะ เอาแต่ต้นใหญ่ๆต้นเล็กๆก็เอาไว้ให้มันโต แรดิช วันนี้ปลูกคะน้าก่อนไอ้นั่นดูดิสวยแล้วเนี่ย ไอ้ผักกาดขาว เอาสักแปลงหนึ่งก่อน อากาศมันร้อน มันยังไม่โตเต็มที่หรอก รอไม่ได้แล้วเดี๋ยวไม่ทันกิน แปลงหนึ่งผักกาดขาวแปลงหนึ่งคะน้า แปลงโน้นเอาไว้เพาะ ผักสลัด แปลงโน้นยังไม่รู้แรดิชยายพรบอกว่าให้เอาไปปลูกอยู่นู่น ยังไม่ได้ไปดูเลยยายพรขุดถึงไหนละ แรดิชเนาะนี่ เอามาฟังฟังตามนี้อีกก็ได้แรดิชนี่ ตามขอบไปเนี่ยนี่ เนาะ ปลูกคะน้ากลางแสงแดดเพื่อนเลย เสร็จแล้วเพื่อนๆ นี่เดี๋ยวยายรดน้ำก่อน แล้วก็ตากผ้าแล้วก็ทำกับข้าว หมดเวลาครึ่งวันวันนี้เนาะ นี่ตากผ้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวไปทำกับข้าว พี่หมื่นตากผ้า อันนี้พี่หมื่นตากยังไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ นี่ ส่วนด้านโน้นยายตาก ไปทีนี้ก็จะไปทำกับข้าวแล้วนะคะ สักเครื่องเดียว มันเยอะเนาะ แต่ก่อนครั้งละสองเครื่อง แต่อันนี้เครื่องเดียวมันก็จะเต็มราวแล้วก็ไม่เป็นไรหรอกเมืองไทยแดดดี วันละเครื่องเนาะ ตอนนี้ยายพยายามเก็บเสื้อผ้าเก่าๆ ที่อยู่ในตู้น่ะ มาซักเพราะว่ามันมันเหม็นอับเนาะ เราไม่ได้อยู่นาน อะไรที่ว่ามันจำเป็นจำเป็นที่เราต้องใช้อะนะ ก็เอามาซักกำลังจะคิดว่าจะล้างสระหรือเปล่า แต่ก็เดี๋ยวหน้าหนาวมาแล้ว นี่จะตัดออก ปีก่อนตัดออกดูยาวเหยียดเลย แล้วต้นที่ยายไม่ตัด <laughs> ทิ้งไว้ อีกอย่างหนึ่งก็อยากให้มันมีร่มตรงนี้เนาะ แต่มันร่มสระเกิน น้ำมันเย็น แต่ถ้ามีร่มตรงนี้โอ้โหเนี่ยมานั่งอยู่ตรงนี้สบายเลยเนี่ย นั่งเล่นตรงนี้ลมเย็นสบายนี่ แต่น้ำมันไม่ร้อน <laughs> ได้อย่างเสียอย่างนี่น่าจะเอาต้นนี้ออกยายว่านี่ออกได้โดนแดดอยู่หน้านี่เนาะเนี่ยเอาต้นนี้ออก อันนี้ ดูก่อนเนาะเอากาแฟแช่น้ำไว้ เดี๋ยวค่อยมาบีบนะคะ แช่ไว้ให้เปียกเนาะอาหารแฟนยายสลัดแครอทกับกะหล่ำปี แล้วก็หมูสะสไลด์สามชั้น ง่ายๆ แต่ยายยังไม่รู้เลยว่าจะกินอะไรเนาะสงสัยต้องไปกินก๋วยเตี๋ยว <laughs> เหมือนเดิมเนาะ